มื้อนี้มาเบิ่ง ผอ. ครับ ผอ. นมครับ ผอ. นมครับ ตื่นขึ้นมาบายแต่นมเพิ่นว่าครับ นี่ ผอ. นมครับ โอ้ เพิ่นเฮ็ดนมครับ เบิ่งแหน่เพียง ผอ. นมครับ ผอ. นม ตื่นขึ้นมาบ่มีหยังเลยเพิ่นว่า บาย โอ้ บายแต่นม บายแต่หยังครับ
บายนมได้เงิน
บายนมได้เงินครับ ตัวนี้ครับ บ่แม่นบายนมเสียเงินครับเพิ่นว่า <laughs> โอ้ งัวเพิ่นหลายครับ นี่ครับผม ผอ. สง่าครับ ผอ. สง่า บรรจโรจน์ เพิ่นมีนมครับ ตื่นมามีแต่นมเพิ่นว่า บายแต่นม นมงัวเด้อ นมงัว <laughs> บอกได้ไหมเฮ้ย
บายนมได้เงิน
บายนมได้เงิน บายแนวอื่นเสียเงิน บายนมจั่งบ่เสียเงินเพิ่นว่า
บายนมคนเสียเงิน
บายนมเพิ่นเสียเงินเพิ่นว่า คันบายนมงัวบ่มีเสียเงิน มีแต่ได้เงินเพิ่นว่า โอ้ เพิ่นกำลังรีดนมครับ นี่การรีดนมครับ เพิ่นล้าง โอ้ เพิ่นล้างนม เบิ่งนี่เพียงเพิ่น โอ้ เพิ่นล้างนมงัว บ่แม่นล้างนมคนนะครับบัดนี้ บายนมแนวอื่นเสียเงินครับ มีแต่บายนมงัวได้เงินเพิ่นว่า <laughs> นั่นคือเครื่องรีด คีมรีดเพิ่นครับผม